สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเคงงกันไปเลยทีเดียว
ไม่ได้เจอนานมากอ่ะ
มากเพราะว่าไม่ได้จัดคู่กันแล้วไงตอนแรก
ไม่หรอกแล้วบูมก็ไม่ได้มาแบบสักพักหนึ่งตอนแรก
ไม่ได้ อ๋อ ลาล่าเหรอ
หู ลาล่าลาบอย
หูเป็นไร
หูอักเสบ
อ๋อนึกว่าหูตึง
ไม่ใช่คันหู
แล้วที่เหลือหย่อนหมดเลย
ไม่ใช่จะบ้าหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้อันตรายนะใครที่แบบว่า
อ่าเล่า
จะไปแบบอย่างวาเลนไทน์ไปทะเลไปอะไร
อืม
น้ำเข้าไปในแก้วหูอะแล้วออกมาไม่ได้อะแล้วก็เลยต้องไปหาหมอแล้วหมอก็เอาแท่งแบบหลอดแล้วไม่รู้แบบเข้าไปดูด
ฮะ โอ้ my god อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
แล้วดูดไม่ออก นึกออกป่ะแล้วดูดไม่ออกแล้วหมอก็บอกว่า
ที่เป็นอันเล็กๆใช่แล้วก็ไปบีบบีบบีบให้มันดู
ไม่เป็นเสียงแบบแหละดังมากแล้วเจ็บมากแล้วหมอก็เลยบอกว่าโอเค ไปกินยาก่อนอีกอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่หายต้องมาเจาะแก้วหูโอ้โห บูมนี่เขย่าเอาน้ำออกทุกวันเลย
เดี๋ยวนะ น้ำทะเลใช่ไหมแล้วมันเอาน้ำหยอดปกติแล้วมันเขย่าอย่างเงี้ยไม่ออกเหรอ
ไม่ออกไม่ออกมันเหมือนกับมันแบบเข้าไปข้างในอ่ะ
แล้วมันจะมีผลอะไรเน่าอย่างเงี้ยเหรอแก้วหูเน่าไม่ได้ยินเลยเหรอ
ออกไม่ได้ มันไม่ได้ยิน มันไม่ได้ยินมันเหมือนแบบหูดับอ่ะ
หูดับโอ้ my god เอาก็ดับทุกคืนหรือเปล่าตอนเวลาไปผับอะไรเงี้ย
ไม
อ๋อไม่เหมือน่กันไม่เหมือนกัน
อันนั้นปกติแล้วชิน
โอเค โอเค
ไม่ใช่มาวันนี้ของเรานะคะ Sawasdee Thailand วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันครูนะคะไม่ว่าทุกๆคนเนี่ยก็มีครูศิลปินดารานักเรียนนักแสดงคือมีครูหมดแหละ
เออ ครับ อืม อืมใช่
นะคะเราเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยใน Instagram เนี่ยก็กลับไปไหว้ครูกัน
อ๋อ
ใช่แล้วนะคะซึ่งวันนี้ค่ะ
ใครไปบ้าง
เราก็เลยมีอะไรนะ
ใครไปมาบ้างถ้า
เยอะอะบุมเห็นอะแบบอย่างวันนี้อัปเดตรายงานข่าวก็มีแบบว่าหญิงเขาก็มีครูเป็นหม่อมน้อยใช่ไหมแต่ละคนก็จะมีแบบ
กลับอ๋อเขาก็กลับไปเยี่ยมกัน
ใช่แล้วนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีคลิปนะคะเกี่ยวกับวันครูมาให้ทุกๆคนได้ดูกันค่ะ
ครับ ครับไปชมกันเลย
คุณครูสมยศ ข้าราชการเกษียณ ผมยังจำชั่วโมงแรกที่ครูสอนได้ ครูบอกว่า ชีวิตของเราทุกคน ก็เปรียบเสมือนไม้ท่อนหนึ่ง อยู่ที่ว่าจะสร้างให้เป็นอะไร ตกต่ำ หรือสูงขึ้น ตอนนั้นพวกเราไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ครูพูด ครูยังเคยพูดติดตลกว่า การเป็นครูอาชีวะ ต้องใช้ชีวิตอยู่ถึง3ที่ โรงเรียน โรงพัก แล้วก็โรงพยาบาล
กูครับไอ้กูตายแล้วกู ไอ้กูตายแล้ว
ทุกครั้งที่ได้ยินคำสอนของครู ทำให้เรารู้ว่า ครู ยังเฝ้าดูเราบินให้สูงขึ้น อย่างมีความสุข
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้
พระคุณของครูไม่มีวันเกษียณ
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
<laughs> ดูแล้วน้ำตาไหลเลยอ่ะ
เออไม่ได้กลับไปเยี่ยมคุณครูมานานมากแล้วอะ
จริงเหมือนกันใช่นานแล้วเหมือนกัน
ขอบคุณมากที่สั่งสอนให้ความรู้ให้การศึกษาถึงแม้ว่าหนูจะเละเทะไปบ้างบางเวลา
<laughs> ขอบคุณ
เอาจริงๆขอบคุณจริง
ครับที่ทำให้เรามีวันนี้จนมาได้ถึงขนาดนี้
คำบ่นคำดุการลงโทษสิ่งการบ้านต่างๆ
มันช่วยได้
มันทำให้แบบว่าเป็นเราทุกวันนี้
ครับ
นะคะขอบคุณคุณครูด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณจริงด้วย นะครับเป็นโฆษณาเมื่อปี 2013 นะครับซึ่งดูกี่ทีก็น้ำตาไหลยังไงก็อย่าลืมระลึกถึงพระคุณครูกันแล้วกันในวันครูแบบนี้ครับ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะอย่าลืมมาเล่นเกมกันด้วยในท้ายรายการของเรานะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ 021673193 นะคะเรามีของรางวัลด้วยกล้า
02 ครับเป็น gift voucher นะครับจากร้าน
อ่ะ
Cloud 47 เพิ่งไปมาเลยนะครับเราแจกกันมูลค่า500
ค่ะ
บาทนี่คือจะบอกว่ายิ่งช่วงนี้อากาศดีๆแบบนี้นะครับรีบไปนั่งเลยนะมันอยู่ที่ชั้น 47 ของตึก United Center สีลม
ใช่แนะนำ
เป็นอาคารด้านหลังที่เป็นแบบเป็นออฟฟิศอะ บรรยากาศดีมาก
ช่วงนี้นั่งรถไฟฟ้า
ครับ
จะดี
จะดีที่สุดนะตรงนั้นเนี่ยพุ่งเข้าไปไม่ได้แต่ก็เดินไปเถอะ
ใช่แล้วนะคะ ถูกต้องแล้ว อ่ะ
ไม่นิดเดียวไม่ไกล
ใช่แล้วนะคะอ่ะมาตอนนี้ดีกว่าค่ะช่วงแรกของเราเลยนะคะเราจะมาอัปเดตกัน
ในช่วงสวัสดีหน้าหนึ่งครับ
สวัสดีหน้าหนึ่ง
ช่วงสวัสดีหน้าหนึ่ง เรื่องใหญ่ข่าวใหม่ ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือยัง
คือจะบอกว่าขณะที่เมืองไทยเนี่ยอากาศลดลงแล้วเย็นขึ้นใช่ไหมแต่ว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยร้อนตับแตก
ใช่แล้วนะคะคือร้อนจนคนที่อยู่หรือว่านักกีฬาต่างๆที่คิดว่าบึกบึนแล้วเนี่ยเป็นลม
<laughs> เป็นลมกันเลยนะ
ใช่นะคะเพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยคือปกติเนี่ยช่วงปลายธันวาเนี่ยทุกประเทศส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นฤดูหนาวกันแต่ที่ออสเตรเลียถือว่าเป็นฤดูร้อนนะคะแล้วก็มีการแข่งขันเทนนิสออสเตรเลียนโอเพนนะคะซึ่งอุณหภูมิเนี่ยมันสูงถึง
ครับ ครับ ครับ
42.2 องศา ทำให้นักเทนนิสระดับโลกหลายๆคนเนี่ยต้องเป็นลมเลยทีเดียว
ครับคือตะกี้คือเห็นหน้าเราก็ได้เห็นแล้วล่ะว่าหน้าแดงกล่ำมากเลยอะแบบแทบจะไหม้อยู่แล้วนะครับคือนักหวดชาวแคนาดานะครับแฟรงค์ดันเชวิชนะครับเขาบอกว่าถึงกับเป็นลมไปเลยนะฮะเขาคิดว่าเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากแล้วมันก็ไม่แฟร์เพราะว่า
ใช่ ใช่ ใช่
อุณหภูมิมันไม่ใช่อุณหภูมิปกติที่เขาแข่งกันมาในลีกก่อนๆอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยบอกว่าไม่แฟร์กับนักเทนนิสแล้วก็คุณผู้ชมด้วยรวมถึงเด็กเก็บบอล
ใช่แล้ว
นะเพราะว่าต้องมาเจอสถานการณ์อะไรที่มันแบบแข่งขันแล้วมันยากบางทีบางแมตช์ต้องยกเลิกกลางคันอย่างเงี้ย
ถูกต้องแล้วนะคะซึ่งนักเทนนิสที่เรารู้จักกันนะคะอย่างแอนดี้เมอร์เรย์นะคะชาวอังกฤษเนี่ยก็ได้เตือนเรื่องอุณหภูมิ
นะฮะ ครับ
40 องศาไปแล้วว่าต้องระมัดระวังตัว
ครับ อือฮึ
คือเขาเคยแข่งกีฬาในประเภทอื่นๆมาแล้วนะแล้วเขาก็
ครับ
แบบ
ได้เห็นผู้เล่นคนอื่น
หัวใจวายใช่เห็นคนอื่นหัวใจวายรวมไปถึงแคโรไลน์นะคะวอล์ก
โอ้ วอชเนกี้
ใช่แล้วเป็น
วอชเนกี้
คืออยากจะบอกเลยว่าชีเนี่ยวางขวดน้ำไว้ขวดน้ำละลาย
โอ้ my god คือมันด้วยหลายๆอย่างมันใช่42มันคงไม่ละลายแต่ว่าแสงมันส่องลงมาแล้วมันคงแบบเหมือนเอา
เออ
แว่นขยายไปส่องอ่ะมันก็ละลายลงไปเลย
ใช่ ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็รวมไปถึงวิกตอเรียนะคะอาซาเรนกาก็บอกว่าอยู่ในคอร์ตเนี่ยเหมือนเต้นระบำอยู่บนกระทะทองแดง
นะครับ อืม เออจริงนะครับแต่ตัวเก๋าของโลกเลยนะครับโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะครับบอกว่าแชมป์แกรนด์สแลมเนี่ย17
เออ
สมัยมือวางอันดับ 6 ของรายการบอกว่าหน่อมหน่อม
อืม
ไม่สะทกสะท้านฉลอก
ใช่แล้วนะคะก็โอ้โหเป็นการปรับตัวที่ยากเหมือนกันเนาะมันต้องแบบว่ารับมือให้ได้นะคะเป็นสภาพที่คู่แข่งทุกคนเนี่ยจะต้องเผชิญกันแต่พอมามีคนมาถามว่าแบบอ้าวโหร้อนขนาดนี้ผู้เล่นเป็นลมขนาดนี้เนี่ย
อย่างนี้เลย อืม ใช่ ครับ อ่า ครับ
ผู้จัดการแข่งขันควรปิดหลังคาของสนามแข่งหรือเปล่าให้อุณหภูมิสนามลดลง
เออ เฟเดอเรอร์บอกว่า
ไม่ต้องควรจะเปิดเพราะว่ายิ่งปิดยิ่งร้อน
ไม่ต้อง มันจะยิ่งอบไม่มีออกซิเจนมันจะไม่ flow
ใช่ ใช่ยิ่งปิดยิ่งร้อนเปิดแอร์
นะครับ เปิดไปเถอะนะฮะนั่นแหละนะครับนอกจากนี้ยังมีมือวางอันดับหนึ่งด้วยนะครับราฟาเอลนาดาลก็บอกว่าก็ไม่เห็นจะดูเดือดร้อนเลยเลยอ่ะคือพวกตัวเทพเขาจะฝึกมาดีอยู่แล้วแหละนะเขาก็จะไม่แคร์สภาพอากาศบอกว่าคุณอ่อนเองหรือเปล่าคุณไม่เตรียมตัวมาให้ดี
ค่ะ อืม ใช่ เออ บูมว่าบูมไปอยู่อย่างนั้นบูมอยู่ได้อะเพราะว่าอยู่ในเมืองไทยก็
จริงเหรอ อ๋อพอกันใช่ไหม
อีกนิดนึงก็ถึงแล้วอะ เออนะอ่ะก็ระวังแล้วกันนะคะสำหรับอันนี้นี่ก็เป็นแผนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยใครที่จะไปเที่ยวออสเตรเลียนิวซีแลนด์ในช่วงแบบปลายปีก็ที่นั่นเป็นฤดูร้อนนะคะเพราะว่าเส้นศูนย์สูตรมันคนละฝั่งกัน
ครับ ใช่ครับมันเป็นฝั่งนั้นนะโอเค
นะคะ ใช่แล้วอ่ะมาอัปเดตข่าวที่2กันดีกว่านะคะมาถึงหน้าหนาวฤดูหนาวกันนะคะ
ครับ
ใช่
เอา เอาไง
เอาไงเอาไง
เอาไงเอาเลย <laughs>
เอาฤดูหนาวฤดูหนาว หน้าหนาวกันบ้างดีกว่าที่
หาเรื่องโปรดิวเซอร์
ไทยของเราขึ้นไปได้เลยภาคเหนือนะคะมีโชว์เยอะแยะมากมายเลยนะคะก็
ครับ ใช่ และตอนนี้ครับ Warm Up Cafe นะครับก็ได้มาจัดงานนะครับ Jive Garden 8 นะครับผมในวันเสาร์ที่ 18 มกราคมนี้แล้วนะครับริมแม่น้ำปายนะครับลานด้านข้างของบุรรัมปายรีสอร์ทอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะมีหลายเวทีเลยนะคะวันเสาร์ที่ 18 มกราคมนี้นะคะ บุระรำปายรีสอร์ทอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะร้าน
ลำปาย
Warm Up Cafe เชียงใหม่คลิกเข้าไปดู facebook.com/jivegarden นั่นเอง
ใช่โอเคนะครับ
ถูกต้องแล้วนะคะอ่ะก็ลองไปกันดูแล้วกันหนาวๆเออ
ก็ มีหลากหลายเวทีศิลปินก็มาร่วมงานกันเพียบเลยเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเมื่อวาน
ใช่ตอนนี้มันยังหนาวอยู่นะคะนี่แหละอัปเดตของเราในสวัสดีหน้าหนึ่งห้ามพลาดเด็ดขาดช่วงหน้าค่ะ
นะครับ ครับ ครับ
Up to date เราจะมาอัปเดตเรื่องราวที่ฮอตๆกัน
จริงๆไฮเทคอีกแล้ววันนี้ไฮเทคมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยเหมาะกับเรา
เออ เหมาะกับเรา
จริงๆเราไฮโซด้วย
พักกันแป๊บนึงค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ Up to Date ครับ